น็อตครับซุปเปอร์น็อตโอ้โห
โอ้โหมันทำได้ดีจริง
น็อตครับซุปเปอร์
โอ้ มัน ทำได้ดีจริงๆครับเกิดขึ้นนะครับ
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day I'm
เมืองกาญ Super Enduro ครับเมืองกาญ Super Enduro ฮะ รุ่นคลาสสามร้อยซีซีนะครับ ไปแล้วครับ เจ้าซุปเปอร์น็อตครับ ซุปเปอร์น็อตออกนำนะครับเดี๋ยวไปแกะรอยกันเลยครับ
ตอนนี้มีน็อตอยู่น้องมีหกเจ็ดคันครับ มาเข้าชิงครับในรอบนี้
เอาละครับมันแล้วครับมันแล้วครับเพื่อนนะ
แต่อันดับหนึ่งถึงสี่นะครับอยู่แถว
มาดูครับว่ารอบแรกครับรอบแรกใครจะเป็นผู้นำนะฮะ
เป็นยา
มาแล้วครับรุ่นสามร้อยซีซีรอบ รอบ final ครับพี่สำลิดเสียน้อยครับ สำลิดเสียน้อยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นำมาไกลเลยทีเดียวครับ ไม่รู้เขามาทางลัดตรงไหนนะครับโอ้โห สุดยอดครับมาแล้ว
ที่ทำให้ผ่านไปยังได้ครับเล็กของรอบ
ครับ
ตามด้วยเฮีย
ตามมาด้วยเฮียก๊อฟครับ
ก๊อฟนะครับจากราชบุรีอันดับสอง
ก๊อฟจัดหนัก มาเร็วจริงๆครับเขาลัดตรงไหนมาด้วยครับก๊อฟจัดหนักนี่ครับไปแล้ว
ดูตามจะติดตรงไหนว่า เฮียก็ครับอีกสองรอบ ไม่ได้มีให้รู้ครับว่าเหนื่อยแค่ไหน
ที่สามเป็นตูมตามครับตูมตาม เอาครับวันนี้
ตูมตามครับต้องทำเวลาแล้ว
รอบ รอบชิงชนะเลิศนะครับรอบชิงชนะเลิศครับ
ตูมตามครับอันดับสาม
ตูมตามมาเป็นที่สามนะครับที่สี่เป็นซุปเปอร์น็อตครับ ซุปเปอร์น็อตครับที่สี่ครับ
และน็อตครับซุปเปอร์น็อตโอ้โห
โอ้โหมันทำได้ดีจริงๆครับไม่ธรรมดาครับคนนี้
ซุปเปอร์น็อตครับอันดับสี่ครับตอนนี้โอ้โห
เดี๋ยวผมจะยืนอยู่แถวๆนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อรายงานนะครับรายงานนะครับว่า อันดับห้าครับเสื้อดีบ้านโป่มาอีกแล้วครับ
เสียต้นครับ มาครับอันดับห้าครับ
ไปดูครับไปดูครับ ไปดูไปชมกันนะครับ
เสียต้นอันดับห้าครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ครับเพื่อนๆครับอะไรก็ไม่เกิดขึ้นได้ครับ
อยู่ไหนกันหมดครับตอนนี้ อยู่ไหนกันหมดจ้า โอ้โห ทะยานสู่สู่ท้องฟ้าแล้วครับตอนนี้
จุดเปลี่ยนมันมีหลายจุดนะเพื่อนนะจุดเปลี่ยนมันเยอะนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ ไหนครับที่ ไหนเป็นอันดับหนึ่งมาเอ่ยการจราจรติดขัดอยู่
อันดับหกนะครับ เฮ้ยตูมตามมาอันดับหนึ่งครับเพื่อนนะตูมตามมาเป็นอันดับหนึ่หนึ่งครับ
ตูม ขึ้นมาครับตอนนี้อันดับหนึ่ง
เอาตุ้มตามแซงสำลิดกับก๊อฟจะหนักแล้วนะครับ
เกมของ
ตุ้มตามมาครับ
เอ็นโรนะครับอันดับสามตลอดเวลา
เฮ้ย
ตูมตามครับขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ บอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เฮ้ย
สู่ในรอบสุดท้ายแล้วตูมตามโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เอกครับ
ไม่ธรรมดา
โอ้ตูม
โอ้โห
วิ่งรถกลับเข้ามา วิ่งไปรอบสุดท้ายแล้ว ตูมตามอีกหนึ่งรอบครับ
โอ้โห
โอ้โหสามร้อยบินได้ โอ้โห
โอ้ โอ้
เสียดไป มาครับยามขึ้นมาติดครับตรงนี้
นู่นครับโอ้โหนู่นเดือดมาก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 เลยครับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็ระเนระนาดนะผมบอกแล้วครับว่ารอบว่ารอบชิงนี่มันจริงๆครับ
ติดอกติดพักเท้าครับ
ป๊อปเร็วๆที่สองที่สองที่สอง
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเป็นอันดับสอง นะครับ อีกหนึ่งรอบครับเฮียก๊อฟ
พี่บอย พี่บอยเอ็นไลน์เรามาแล้วนี่ครับตรงนี้ครับมันง่ายไปเลยนะ นี่ครับ พี่สำลิดหายไปไหนครับเพื่อนๆครับแกนำเป็นคันแรกนะเพื่อนนะ เอา เอ้พี่สำลิดหายครับเพื่อนๆนะ โอ้อยู่นี่ครับ แกไปติดอะไรตรงไหนมาครับโอ้โหหล่นไปไกลเลยนะครับลำดับแกหล่นไปที่สี่ที่ห้านะครับไอ้ตูมตามมาแล้วครับตูมตามรอบสุดท้ายแล้วครับ แบเบอร์นะครับตูมตามแบเบอร์แล้วไม่ต้องรีบแล้วครับตูมตามไม่ต้องรีบแล้วครับ แบเบอร์นะครับ
โอ้โหพี่สำลีครับอันดับสามมาครับติดตรงไหน มาไปติดตรงไหนมา ครับพี่ตอนนี้ครับ โอ้โห เรื่อยๆครับตอนนี้ สิบสามครับจาก
พี่บอยพี่บอย
หนึ่งรอบครับ
ลำดับดีลำดับดีเร็ว
ติดปัญหาเหมือนกันครับตอนนี้ ผู้นำของเราครับในรุ่น Production ครับรอบสุดท้ายแล้ว
พี่บอยพี่บอยลำดับดีลำดับดีเร็วเร็ว
เรามีการมาติดเช่นกัน
สวย สวยครับ
ยกครับ
สวย
ของตูมตามเก้เฮียก๊อฟตามมาติดๆครับแตกแล้วเฮียก๊อฟโอ้โหสูสีครับตอนนี้อ้าวตูมตามดับครับเฮียก๊อฟครับขึ้นมาเร็วๆนะครับ
โอ้โห โอ้โห เอาครับตูมตามโดนเฮียก๊อฟแซงนะครับ
ดับหนึ่งนะครับเฮียก๊อฟจะเข้าเส้นชัยแล้ว
เฮียก๊อฟแซงเข้าเส้นชัยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
เข้าแล้วจะเข้าจะเข้าจะเข้าเข้าแล้วเปลี่ยนมาตลอดเวลานะครับ
ตอนนี้ครับ
รอบ รอบที่ เลยบริเวณ
เอาครับ
ยาง
ซุปเปอร์น็อตซุปเปอร์น็อตรอบสุดท้ายแล้วครับซุปเปอร์น็อตน่าจะอยู่หนึ่งในสี่นะครับหนึ่งในสี่
สนุกสนานกันไปครับโอ้โห
น็อตเร็วๆน็อตเร็วๆอันดับซุปเปอร์น็อตน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งในสี่นะครับ
ในน้ำได้นะครับแต่ห้ามช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายรถนะครับ
ถ้าอยู่อันดับสี่อันดับห้าเนี่ยนะ
แต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยสามารถทำได้นะครับมีสองสตาฟดูแลอยู่
แต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตูมตามนะครับ เสียอันดับให้ก๊อฟจัดหนักใส่ลุยครับก๊อฟจัดหนักใส่ลุยคว้าแชมป์ไปนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังมันกันเลยครับทั้งสนามมอเตอร์คอร์สและสนามซุปเปอร์เอนดูโร
โอ้ห่างนะครับจริงๆนำมาห่างนะ
รอครับตอนนี้ระหว่างพี่สำลิดกับซุปเปอร์น็อตเอาแล้วซุปเปอร์น็อตก็มาเรื่อยๆครับ พี่สำลิดกับซุปเปอร์น็อตครับตอนนี้ที่มีอันดับอยู่
เอาละครับตอนนี้
มองข้ามไม่ได้นะครับมองข้ามนะครับ
น็อตน็อตน็อตรุ่นอันดับสามอันดับสามนะครับ
มองข้ามนะครับ
น็อต
ไม่ข้ามแพ้เอฟได้เลยนะครับ
วุ่นวายนะครับวุ่นวายนะครับ อย่าวุ่นวายแล้วเพื่อน
ในเกมของซุปเปอร์เอ็นดูโร
ตอนนี้ซุปเปอร์น็อตจะแซงจะแซงพี่สำลิดนะครับขึ้นอันดับสามนะฮะ
ความอุปสรรคนะครับ
แซงได้ครับซุปเปอร์น็อตแซงได้ครับ
ครับ
ซุปเปอร์น็อตแซงขึ้นอันดับสามนะเพื่อนครับ ซุปเปอร์น็อตไปอันดับสามครับแซงไปครับนี่ครับโอ้โหพี่สำลิดนำน็อตมาไกลมากนะครับแต่แกมาติดอยู่ตรงนี้ครับ
เข้าเส้นชัย
แกมาติดอยู่ตรงยางนี่นะเพื่อน
ซุปเปอร์น็อตเข้าเป็นอันดับสามนะครับ
นี่ครับ
ความดีใจ
ซุปเปอร์เอนดูโรครับเสน่ห์ของซุปเปอร์เอนดูโรฮะ
และแล้วก็พี่สำลิดครับ เราเป็นอันดับที่สี่ครับ
อันดับหนึ่งเป็นเฮียก๊อฟจัดหนักนะครับ จากลาดลีนะครับ
ครับอีกหนึ่งรอบครับ
อันดับสองเป็นตุ้มตามครับอันดับสามเป็นซุปเปอร์น็อตนะครับอันดับสี่เป็นพี่สำลิดนะครับ
อีกหนึ่งรอบ นี้เบอร์ สี่เก้าหรือสี่สามสี่สาม
ดูเด็ดครับดูเด็ดเป็นมันน่าดูเลยครับมันมันจริงๆฮะ โอ้โห
อีกหนึ่งรอบครับ มองกรรมการแบบตาลอยๆ
สำหรับผลการแข่งขันซุปเปอร์เอนดูโรก็จบที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้การแข่งขันก็ถือว่าจบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตครับกลับที่พักครับแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการแข่งขันต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามชมครับก็มีการแข่งนะครับ เอนดูโรป่านะครับเป็นเอนดูโรทั่วไปนะครับ
นักมวยครับ
ก็ทราบว่าเบื้องต้นครับมีนักแข่งออนไลน์มาประมาณห้าร้อยคันเลยนะเพื่อนนะ
สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมครับเราจะมอบรางวัลในแต่ละรุ่น
หน้างานอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นงานแข่งที่มีนักแข่งมาร่วมงานเยอะที่ที่สุดอีกงานหนึ่งเลยนะครับก็ฝากเพื่อนกดติดตามชมครับสำหรับพรุ่งนี้ครับเส้นทางในป่าครับ
แจ้ง นักแข่งให้ทราบเลยครับ สิบแปดนาฬิกานะครับเราจะมอบรางวัลนะครับตั้งแต่ที่
เมืองกาญเอนดูโรครั้งที่หนึ่งครับว่าเส้นทางจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนครับฝากเพื่อนกดติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบทริปนี้เป็นเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ